แต่อยากให้ลองคิดถ้าใครมีแปลงที่บ้านให้ลองคิดประกอบไปด้วยเนาะว่า เฮ้ยเวลาเราไอเดียจะเอาความรู้ตรงนี้ไปทำยังไงมันกึ่งๆครับมันจะมีบาง part ผมอาจจะให้ช่วยคำนวณหน่อย หรือถ้าไม่ไหวจริงๆผม ในชีตมันจะมีบอกอยู่แล้วว่ามันคำนวณมาจากอะไรนะ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจว่าคำนวณยังไงก็ให้ยกมือถามได้เลยเนาะ น่าจะมีในสไลด์ครับไม่ต้องถ่าย
อ๋อโอเคครับ
โอเคเราเปิดดูก่อนนะ โอเคนะครับ
อ่ะอาจารย์ค่ะถ้าหมุนหน่อยนะคะมันสะท้อนข้างหลัง
สำหรับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ดีขึ้นค่ะอาจารย์
หัวข้อเรื่องการออกแบบระบบน้ำนะครับถ้าเราจะออกแบบระบบน้ำได้เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง
ฮัลโหลครับ ครับ ของเขาก็เอาไป อ๋อ confirm วัน
โอเคนะครับเวลาเราจะออกแบบระบบน้ำครับต้องรู้อะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับที่ เราจะต้องรู้แต่ว่าเราจะไม่ค่อยรู้กันคือ พืชเราเนี่ยต้องการน้ำวันละกี่ลิตร
อืม
เป็นจุดตั้งต้นที่ดีที่สำคัญมากๆแต่เราจะไม่ค่อยรู้หรอก ปกติ รดน้ำดูกันไงครับ
ดู
ดูตามประสบการณ์
ใช่
บางคนชอบฉ่ำมากบางคนชอบฉ่ำน้อยเราชอบฉ่ำเท่านี้วันหนึ่งลูกมาทำต่อชอบฉ่ำเท่าเราไหม
ไม่เท่า
ไม่ใช่ ไม่เท่าหรอก ปัญหาหนึ่งของการดูความฉ่ำคือบางทีมันฉ่ำแค่ข้างบนนะครับ มันลงไปไม่ถึงข้างล่าง
ใช
เนาะบางทีเราเลือกหัวจ่ายที่มันจ่ายน้ำเยอะๆแป๊บเดียวนะครับเปิด5
่
นาที10 นาทีฉ่ำหมดแล้วแต่ข้างล่างบางทียังซึมลงไปไม่ถึง พอเราตั้งต้นด้วยความฉ่ำเนี่ยมันจะมีตัวแปรที่เราดูไม่ได้มองไม่เห็นอีกเยอะ อาจจะต้องถ้าเป็นในสวนเขาจะทำเป็นท่อดูน้ำใช่ไหมเคยเห็นไหมครับเวลาที่เขาปลูกไม้ขุดล้อมครับ บางทีดูความฉ่ำคนสวนดูไม่ถูกดูฉ่ำผิวน้ำแล้วเอ้ยดูผิวฉ่ำแล้วแต่น้ำยังไม่คงลงไปถึงตุ้ม ตายนะ ต้นละ 30,000 40,000 บาทตายนะครับ ลูกขกรนะครับเขาก็จะเอาท่อ PVC เสียบลงไป เราก็ลดปล่อยให้คนสวนรดน้ำดูว่าน้ำมันเข้าไปในท่อระดับไหนแล้วเขาก็จะเห็นแล้วว่าน้ำมันลงไปในดินมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือท่อดูน้ำแต่เวลาเราปลูกทุเรียนเนาะจะติดท่อดูน้ำทุกต้นมันก็ใช่เรื่องใช่ไหม แล้วก็คงไม่มีใครไปเดินดูด้วยถูกไหม ดังนั้นนะครับสำคัญมากๆข้อแรกเลยคือต้องคำนวณเป็นก่อนว่า ต้นไม้ที่เราจะใช้เนี่ยตะปลูกเนี่ยมันต้องการน้ำวันละเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันวิชาแรกที่จะดูกันก็คือหลักการชลประทานนะครับ หลักการชลประทานง่ายๆเลย มาดูมาตั้งต้นก่อนว่าความต้องการน้ำต่อวันของต้นไม้ที่เราปลูกมันเท่าไหร่อย่างในตัวอย่างนะครับ ความต้องการต้นไม้น้ำต่อวันเนี่ยไม่รู้อาจจะไปดูอันนี้เป็นไม้ผลพุ่มเตี้ยเนาะพื้นที่ปลูก4 คูณ 4 เมตรอาจจะใช้น้ำแค่ประมาณ80 ลิตรต่อวัน ถ้าเป็นทุเรียนถ้าเราอ่านตาม paper ของกรมวิชาการเกษตรเขาจะบอกให้เราลด250 ลิตรต่อวัน ยิ่งต้นใหญ่มันจะยิ่งใช้น้ำเยอะ สมมุติว่าสำหรับหลักการชลประทานเนาะที่จะต้องคำนวณต่อไปคือถ้าเราติดตั้งหัวสปริงเกอร์ไปเท่านี้ เราจะต้องเปิดน้ำกี่นาที ใช่ไหมอย่างในตัวอย่างนี้นะครับผมติดตั้งสปริงเกอร์200 ลิตรต่อชั่วโมงคือตัวนี้เนาะ200 ลิตรต่อชั่วโมงหน้าตาแบบนี้ จะเห็นว่ามีหลายสเปคเนาะแต่เราเลือกสเปค200 ลิตรมา ติดตั้ง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ โมงเราก็คำนวณได้เนาะว่า